สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะจ๊ะ ท่านผู้ชมครับในช่วงของตามหงส์ลงสนามมีเป็นประจำให้กับทุกท่านได้ติดตามอยู่แล้วนะครับ ที่นี่นะฮะ แซวกันว่าแซวกันว่าอาร์เน สล็อตเนี่ยเหมือนขายวิญญาณให้กับซาตานนะครับจากต่างประเทศบอกดูเหมือนทำอะไรเนี่ยมันจะถูกต้องไปซะหมด นี่ทำเอาแฟนบอลเนี่ยกว่าจะสะบัดบ๊อบปาดเยลกันได้เนี่ยนะครับพริ้วไหวอย่างนี้เนี่ย ต้องรอกันแทบหัวใจแทบวางวายเลยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประตูจากดาร์วินนูนเยสแล้วก็ฮาเวียร์เลียดช่วยให้ทีมเนี่ยบุกไปชนะที่แดนใต้และแชมป์เก่าลิเวอร์พูลครับโบยบินเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพเป็นสมัยที่ ยี่สิบ นะครับลุ้นแชมป์กันต่อ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งในเกมนี้ทุบได้นั่นก็คือบอลเปลี่ยนโค้ชที่ผมให้สถิติไว้เมื่อวานนี้ว่าต้องกลัวด้วยเหรอนะครับนั่นก็คือในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามสิบ ปีพอดิบพอดีที่ลิเวอร์พูลต้องเจอกับทีมที่เปลี่ยนโค้ชนะครับอย่างที่เล่าไปเมื่อวานว่าเจอนัดแรกแพ้เลยในการเจอกับเอเวอร์ตันนะครับที่เปลี่ยนมาเป็นยุคของจากไมค์วอลเกอร์เป็นโจรอยเนี่ยนะครับ ทีนี้พอเตะมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ลิเวอร์พูลเจอบอลเปลี่ยนโค้ชมา ยี่สิบสอง ครั้ง ครั้งล่าสุดที่แพ้คือปี สองพันสิบเจ็ด ให้กับเลสเตอร์ หนึ่งสาม นะครับครั้งนั้นเนี่ยเปลี่ยนจากราเนียรี่มาเป็นเครกเชคสเปียร์ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลไม่แพ้เลย สิบ เกมแล้วที่ไม่แพ้บอลเปลี่ยนโค้ชนะครับชนะรวมทั้งหมดเนี่ยจาก ยี่สิบสอง นัดเนี่ยเป็น สิบสอง เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ ห้า สาม นักฟุตบอลที่เป็นปริศนาธรรมในตอนนี้เมื่อคืนได้ลงมาจะจะหนึ่งคนก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับสไตล์ที่ผ่อนคลายเล่นแบบเป็นธรรมชาตินะครับอาจจะดูบางคนบอกดูเหนื่อยๆดูขี้เกียจเนี่ยคิดไปเองนะครับไม่มีทางนะครับที่เขาจะไม่ทุ่ม สุดตัวให้กับสโมสรที่เขารักแบบนี้นะครับเรื่องรายละเอียดอ่อนเนี่ยความละเอียดอ่อนมากมายครับในยุคในเรื่องที่ไม่ละเอียดอ่อนก็เป็นดราม่าเนี่ยนำพาไปสู่บุคคลที่สามที่อาจจะซวยแบบไม่รู้ตัวมาเยอะแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาภายในสโมสรสัญญานักฟุตบอลการบริหารการจัดการซึ่งทำให้นักบอลนั่นแหละ ที่จะโดนด่าฟรีจากทิศทางข่าวที่ถูกปั่นกระแสนะครับแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลผ่านได้ผมหยิบยกมาสี่ข้อนะครับสี่ข้อที่หยิบยกมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกับตามหงส์ลงสนามจากการที่ทำไมเป็นรองเหลือเกินในครึ่งเวลาหลัง ทำไมสิ่งที่อาร์เน สล็อตไม่เคยทำก็ทำซะ แล้วก็ตำแหน่งของ Man of the Match ในเกมนี้ผมยกให้กับคนนี้เลยครับนั่นก็คือเฟอร์จิล ฟานโดนั่นเองไปติดตามกันเลยพี่ทิศเอ้ย <laughs> BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ท่านผู้ชมครับเรานำเสนอกันมานะครับก็แน่นอนที่สุดต้องมีผู้ให้การสนับสนุนนะครับนั่นก็คือขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะครับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็รถยนต์ Suzuki Deal of the Year ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับธันวาคมแล้วก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทริปทัวร์นะครับที่จองกันมาเต็มแปรดแล้วนะครับในเวลานี้นะครับก็จะเดินทางไปที่อังกฤษกันในวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายนนี้เพื่อดูเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเป็นโครงการใหญ่นะครับของ ของบีแหลมสิงห์นะครับทั้ง ก็ต้องบอกว่าภายใต้การบริหารงานนะครับแล้วก็ของ Traditional Team เนี่ยเรามีงานใหญ่ประจำปีนะฮะปีนี้ก็จัดไปสองครั้งนั่นก็คือเปิดตัวหนังสือแล้วก็ จัดทริปทัวร์นะครับปีหน้า สนุกแน่เพียบเลยนะครับมีเยอะเลยเพราะว่าแฟนๆบอกแหมถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากเจอกันบ้างนะครับถ้าท่านที่ไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศแน่นอนเดี๋ยวจัดให้นะครับเอาล่ะเรามาว่ากันถึงสี่ประเด็นที่เห็นมาจากการถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้นะครับข้อแรกเลยครับผมว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นั่นก็คือเหตุที่เป็นรอง <coughs> ในครึ่งหลัง นะเหตุที่เป็นรองในครึ่งหลังเนี่ยมีการสลับตำแหน่งกันอย่างค่อนข้างเยอะมากนะครับไทเลอร์มอร์ตันเอง ต้องลงมาเล่นแบ็คขวาในครึ่งหลังเท่ากับว่านักฟุตบอลที่เล่นเกมรับเนี่ยไม่ตรงตำแหน่งถึงสามคนอ่าเราก็ว่ากันตามเชิงเลยนะครับเพราะว่าตรงตำแหน่งมีคนเดียวก็คือจาเรลคอนซ่า <laughs> ที่เหลือไม่ตรงนะครับที่เหลือเพลียๆเพราะนั้น นี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้ยุทธวิธีในการเล่นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปเพราะบอลม้าที่เคยมีวิ่งใส่อย่างโดมินิกโซโบสไลอย่างเคอร์ติสโจนเนี่ยเมื่อคืนกลายเป็นการเคลื่อนตัวเพื่อทดแทนตำแหน่ง และวิธีการเล่น เกมรับเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ เน้นในเรื่องของการปิดพื้นที่ half space ในแดนตัวเองและจั่วบนน้อยมากซึ่งโดยปกติบอลของชล็อตเนี่ยจั่วบนสองตัวเมื่อคืนไม่เลยนะครับจั่วน้อยมากแล้วก็เน้นในการปิดพื้นที่เพื่อช่วยเกมรับนะครับ แล้วบอลมันไม่นิ่งแน่นอนเพราะทั้งโจโกเมสจาเรลคอนซ่านะครับไทเลอร์มอร์ตันพวกนี้ไม่ใช่คนที่ทำให้บอลนิ่งได้ในแนวลึกอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอไปแล้วมันเหมือนตีปิงปองบอลมันกลับมาเร็วและอีกอย่างนึงครับบอลน็อกเอาท์ต้องเข้าใจได้เลยบอลน็อกเอาท์เนี่ยมันไปเร็วมาเร็วแบบ pinball นะครับ สิ่งหนึ่งที่มองก็คือหลายคนไม่ได้เล่นตามตำแหน่ง และไม่ได้เล่นตามแท็กติกเดิมที่โค้ชเคยเล่นทำให้มีความสับสนไปพอสมควรนะครับนี่คือเหตุผลที่ชัดมากในการที่ว่าทำไมลิเวอร์พูลเป็นรองในครึ่งหลังนะครับ ข้อที่สองนะครับนั่นก็คือตัวของชล็อตเนี่ย ไม่เคยใช้ก็ใช้เกมนี้น่าสนใจครับนั่นก็คือการผสมเอาเด็กลงเล่นเยอะมากไม่เคยเป็นนะครับโดยปกติเนี่ย ใช้เต็มที่เลยคือเกินจากยี่สิบสองคนแรกเนี่ย สล็อตใช้เต็มที่นะสอง นะฮะเมื่อคือสองเนี่ยคือประตูคนด้วยแล้วก็ผู้เล่น outfield หนึ่งนะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยผู้เล่น outfield มีเพิ่มขึ้นมา extra ก็คือไอ้หนูนีโอนี่นะครับลงตัวจริงครั้งแรกน่าสนใจเลยทีเดียวสถิติการดวลลูกกลางอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลแม่นยำ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเกมเปิดตัวครั้งแรกในทีมชุดใหญ่ของเด็กอายุ สิบเจ็ด นะครับเขาเล่นได้อย่างดีแล้วมีสมาธิมากนะครับ สล็อตไม่เคยผสมทีมลักษณะแบบนี้เราจะเห็นจากทั้งการเปลี่ยนตัวด้วยและคนที่กองอยู่ใน พื้นที่ในเบนซ์นะครับมานั่งตัวสำรอง นี่เราเห็นว่านักฟุตบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยที่มันเติบโตขึ้นมาจาก academy เลยอย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนจาเรควอนซ่าไทเลอร์มอร์ตันนะครับนอริสแดนพวกนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง นักบอลที่เติบโตขึ้นมาไปดึงมาบ้างนะว่าอย่างนีโอ ทางไอ้หนูนีโอนี่นะครับเอเลียตเคเลเฮอร์แม็กคอนเนลจารอสเอ็นกูมาฮาแล้วก็นันโลเมื่อคืนอยู่กันหมดเลยนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ academy มีประโยชน์ แล้วก็ออกดอกออกผลให้เห็นนะครับครอปเคยทำให้เห็นแล้วว่า academy มันสำคัญยังไงเหตุผลเนี่ยแหละฮะที่ต้องย้ายจากเมลวูดแล้วก็ไปอยู่ที่ แอคซ่า Training Center ที่เคกบี้ก็เพราะว่าโค้ช ชุดใหญ่ อย่างตอนนี้คืออาร์เน สล็อตเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับโค้ชชุดเล็กอยากจะดึงนักฟุตบอลคนนี้มาเดินไปก็เห็นแล้วนะครับจากเดิมนี่ไม่ได้นะครับ หลายคนก็จะบ่นกันเยอะจัดนะครับบางบางคนก็หนักหน่อยบ่นเกินฝีมือตัวเองเหลือเกินกับชัยชนะเกมนี้ก็ตามสบายไม่ว่ากันนะฮะแต่อย่าแรงอย่าหยาบไม่ชอบนะครับ แต่อย่าลืมว่าในรายละเอียดต่างๆมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเยอะมากนะครับที่ต้องทำแบบนี้เราเข้าใจอาร์เน สล็อตได้เลยว่าขนาดทีมกับโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมัน ไม่สามัคคีกันนะครับเพราะนั้นเกมนี้ถือว่าเป็นการเสี่ยงนะครับที่จัดแบบนี้แต่เป็นการเสี่ยงที่น่าสนใจผมจึงชอบ account หนึ่งของหนึ่งในทีมในในแฟนบอลของ Spirit of Shankly ที่บอกครับบอกโอ้โหเหมือนขายวิญญาณเหมือนผมนึกถึงหนังไอ้เรื่องนี้เลยไอ้ที่บิดมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วไฟลุกอ่ะนะก็คือ Ghost Rider นะครับเออจริงๆนะครับเอาล่ะมาถึงข้อที่สามเลยครับข้อที่สามเนี่ยคือสองประตูที่ได้ จากคนที่รอคอย ดาร์วินนูนเยสทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าต้องโดนอะไรบ้างในแต่ละเกมนะครับ ไม่มีใครยิงได้ทุกเกม แต่กองหน้าต้องยิงประตู นี่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วส่วนสำคัญก็คือข้อหนึ่งนะครับ ดาร์วินนูนเยสได้โอกาส แล้วก็เมื่อคืนควบคุมอารมณ์ได้เฉียบมากนะแล้วก็ยิงอุดปากแฟนบอลเจ้าบ้านที่ตะโกนเรียกเขาเป็นแอนดี้แคโรลนะครับซึ่งปากแจ๋วๆแบบนี้ก็ก็น่าน่าโดนอยู่นะครับเพราะว่า ว่าแต่คนอื่นต้องอย่าลืมดูสัมมารูปตัวเองด้วยนะครับ อันนี้นี่สำคัญ แล้วแฟนบอลเซาแธมป์ตันเมื่อคืนค่อนข้างที่จะดุเดือดมาก เพราะว่าตะโกนด่าทีมตัวเองสาดเสียเทเสียมันมีข้อความที่ด่าว่าเป็นทีมขยะด้วยนะครับ คือมนุษย์ขี้เหม็นนี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ มีกันทุกทีมเขาเรียกว่าเฉาฉุย on the way เฉาฉุยแมนนะครับ การการให้กำลังใจก็เรื่องหนึ่งการด่าก็เรื่องหนึ่งแต่ทุกอย่างมันต้องอยู่ในขอบและเขตนะครับ นี่คือการทำประตูได้ของนูนเยสเป็นประตูแรกนะครับ ก็เดี่ยวเข้าไปเลย ลูกนั้นอเล็กซานเดอร์โนพลิกหนีอย่างน่าสนใจนะครับ แล้วก็เปิดมามีฉลับแล้ววิ่งทะลุขึ้นไปยิงเข้านะครับ ขณะเดียวกันประตูที่สองเนี่ยนะครับ ฮาเวียร์เลียดยิงได้ เอเลียดเองเจอกับการเริ่มต้นฤดูกาลที่ไม่ดี แล้วก็ต้องเริ่มต้นกับโค้ชใหม่ด้วยนะครับ จริงๆฮาเวียร์เลียดเนี่ยเป็นคนที่จะคอย สลับทีแรกเลยนะฮะตำแหน่งกับโซโบสไลข้างบน แล้วก็อาจจะช่วยในตำแหน่งของซาร่าได้นะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยแล้วก็สามารถเล่น box to box ได้ด้วยนะครับ นี่นี่เป็นนักฟุตบอลที่ที่ว่า train มานะฮะ มาเป็นแบบนี้แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเล่นระดับ top ของทีมเลยนะครับ เล่นต่อเนื่องเยอะมากนะครับ กลับมาแล้วแล้วยิงประตูได้ด้วยนะครับ ฮาเวียร์เลียดเนี่ยมีส่วนร่วมกับ ประตูเนี่ย สิบเอ็ด ครั้งนะครับ จาก สิบสาม นัดล่าสุดที่ลง สาม ประตูกับ แปด แอสซิสต์นะฮะ โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่กำลังสวยเลยโชคร้ายที่เขาเจ็บตอนนี้เขากลับมา แต่สิ่งหนึ่งนะฮะ ประตูที่เอเลียดได้ลูกนั้นเนี่ยเป็นการสลับตำแหน่งที่มีนัยยะสำคัญมากนะ ลูกนั้นเป็นการเคลื่อนตัวที่กองกลางของลิเวอร์พูลมีพลวัตในการเล่นนะครับ เพราะว่าหรือว่า dynamic เนี่ยนะฮะ ก็ ทางไอ้หนูนิวนี่เนี่ย หลอกออกไป ทางด้านขวา เอเลียดบีบเข้าในมานะครับ แล้วก็การถอนตัวลงมาด้วยนะฮะของแนวรุก ซึ่งมันเป็นการสลับแล้วก็ดึงตำแหน่งทำให้มันพลิกทางนะครับ แล้วก็เข้าไปยิงได้สำคัญมากครับ สอง ประตูกับ สอง นักฟุตบอลที่รอคอย แล้วก็ปิดท้ายแน่นอนครับ อันนี้ยิ่งกว่า เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริงอีกนะครับ ข้อที่ สี่ ครับ นั่นก็คือตำแหน่งและวิธีการยืนเซนเตอร์แบ็กของ วาตารุ เอนโดครับ ซึ่ง ทำได้อย่างน่าสนใจ เพราะแกต้องไปยืนในตำแหน่งของเฟอร์จิล ฟานไดค์นั่นหมายว่าอะไรครับ หมายว่าชล็อตเองเนี่ยเสี่ยง เสี่ยงที่จะทำให้บอลเนี่ยมันนิ่งเสมอนะฮะ บอลเนี่ยมันนิ่ง เวลาที่อยู่กับเฟอร์จิล ฟานไดค์เขาเชื่อนะครับ ผมมองว่าเขาเชื่อว่าเอนโดเนี่ยทำตรงนี้ได้ และเอนโดเองก็ทำได้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าให้ โกเมสเราอ่านเนี่ยเป็นโกเมสกับทาง ควอนซ่าแน่ๆ แต่ทั้งสองคนเนี่ยแกว่ง ถ้าไม่ได้เล่นกับไดนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาที่เสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่มากไปกว่านั้น นั่นก็คือมันส่งผลต่อแนวทางการเล่นทั้งหมดนะครับ ปกติลิเวอร์พูลจะยืนสี่ถูกไหมครับ แล้วก็บิวเนี่ยแบ็กจะหุบเข้ามา แต่ครั้งนี้เป็น สี่ ที่ยืนแบบนี้และให้วาตารุ เอนโดะดันขึ้นมาเพื่อเล่นคู่กับมอร์ตันในครึ่งแรก และครึ่งหลังเนี่ยเล่นคู่กับเนียวนี่นะครับ คือดันขึ้นมาเหมือนเหมือน invert แต่ใช้เซนเตอร์เนี่ยดันขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้แบ็คหุบเข้ามา แล้วก็ใช้การบิวให้เป็นเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะช่วงหลังลิเวอร์พูลบิวสามอยู่ตลอดนะครับ อย่างเกมที่เจอกิโรนาเนี่ยชัดเลย คือบิวสามตัวนะครับ ก็ ให้ เอนโดขึ้นมาทำฉากในแดนกลาง เหมือนเพิ่มกองกลางเข้าไปอีกคนหนึ่งโดยที่ไม่ invert นะฮะ บอลเนี่ยอย่างที่ย้ำไงทีมันไม่นิ่งอยู่แล้ว ถ้าอยู่ที่โจโกเมส อยู่ที่คอนซ่าหรือว่าไทเลอร์มอร์ตันนะครับ จังหวะที่เสียประตูเพราะเอนโดเนี่ยโดนบอลอัดหน้าพอดีกลับมาไม่ทันฟันยางแทบกระเด็นเลยครับ แกนี่ใส่ฟันยางนะครับสำหรับวาตารุเอนโดนะฮะบอลมันเร็วมากในจังหวะนั้นกลับมาไม่ทันหรอกนะครับ โดยรวม ทำได้อย่างดี ดีมาก และนี่คือ Man of the Match ตัวจริงเลยครับสำหรับเฟอร์จิลฟานโดเนี่ยนะครับ <laughs> เริ่มเรียกชื่อเป็นอันนี้แล้วนะครับ กัปตันเลือดบูชิโดทุ่มเททุกครั้ง ที่มีโอกาส เล่นตรงไหนก็เอาอย่างเอา แต่เมื่อคืนนี้ยอมรับเลยว่าแกน่วมไปทั้งตัวครับโอ้ป่านนี้เนี่ยต้องเอาตะไคร้มาพันขาครับ หรือไม่ก็กินน้ำ ใบบัวบกพร้อมกับน้ำจับเลี้ยงมาในตัวนะครับ นี่คือสี่ข้อที่หยิบมา ลงท้ายเวลานี้ครับ แปลกดี มันมีความแกว่งของลิเวอร์พูลในแต่ละเกมนะฮะ แต่ก็ ยังคง still alive ครับ นี่คือ สาม รายการที่ลงสนามใน ปฏิทินปีนี้นะครับ ปฏิทินปีนี้เพราะจากนี้ไปมันจะมีในพรีเมียร์ลีกนะ อันดับสูงสุดในพรีเมียร์ลีกยังเป็น ลิเวอร์พูล อันดับสูงสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบบใหม่เนี่ยนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มแบบ league phase เนี่ยนะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลที่เป็นจ่าฝูง และลีกคัพก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะฮะ ไปลุ้นป้องกันแชมป์นะงานที่อาร์เน สล็อต ทำในระยะเวลาอันสั้นๆนี้นะครับ เพราะว่าเขายังมาเนี่ยไม่นานไม่ถึงครึ่งปีเลย ถือว่าเป็นผลงานที่ ผมมองว่ามันน่าทึ่งนะครับ ผมไม่ใช้คำว่ายอดเยี่ยมนะนะ มันน่าทึ่งมากกว่า เพราะว่าลิเวอร์พูลนั้น ดีเกินคาด หลังที่เราเสีย เยิร์นคล็อปไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวครับ ชัยชนะที่สำคัญของอาร์เน สล็อตเนี่ย เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และมักจะมีรายละเอียดที่แปลกๆอยู่เสมอนะครับ และ ที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือความท้าทายยังคงเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน ลิเวอร์พูลจะลงสนามนัดต่อไปเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพลาดไม่ได้นะครับ ก็คอยติดตามกันที่นี่แล้วเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลผ่านเข้ารอบนะครับ พวกเขาโดนยิงเร็วตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนิดๆนะครับนะโดนไปก่อนแต่ว่าได้กาเบรียลเชซุสมายิงแฮตทริกได้สำเร็จนะครับอาร์เซนอลชนะ สามสอง เข้ารอบ แล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็มาตามนัดเหมือนกันนะฮะโตแล้วต้องโตครับซานโดโตนาลียิง สอง ประตูทำให้ นิวคาสเซิลเนี่ยผ่านเข้ารอบด้วยชัยชนะ สามหนึ่ง ถ้าว่าตอนนี้ได้แล้ว สาม นั่นก็คือลิเวอร์พูลแชมป์เก่า อาร์เซนอลและนิวคาสเซิลโอ้โห ใหญ่ๆ ทั้งนั้น และคืนนี้ใหญ่ฟัดใหญ่ครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เอาละวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พิมพ์ข้อความเข้ามาดูฟุตบอลกันอย่างสร้างสรรค์ต้องที่นี่ครับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกวันนี้บุญไปสีแห้ง อ่าน ขอได้รับความขอบคุณจาก ซี วี ดี วิดีโอไว้ณโอกาสนี้จากพี่เสริมเวทด้วยสวัสดีจ้า ตะลุยแดนอังกฤษ เขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่ง Anfield BeeLamsingh กลั้นใจเสนอ หนังสือบอลฉบับ story สีแดงเล่ม สาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ Line Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook B แหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย